เธอวันนี้พามาดูเบื้องหลัง เออก็ไม่ใช่เบื้องหลังสิเบื้องหน้าเหมือนกันนะจ๊ะเธอ <laughs> ของโครงการฝ้ายทอใจจะเธอจ๋าเป็นโครงการของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพนะจ๊ะบอกเลยนะจ๊ะนี่เธอจ้ามาถึงโรงแรมแล้วจ้ะเธอจ๋านี่จ้ะวันนี้นะจ๊ะงานก็จัดอยู่ที่โรงแรมดอฟนะจ๊ะเธองานฝ้ายทอใจมาถึงปั๊บก็ดิฉันก็นี่ค่ะต้องมาถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วบอกเลยนะคะคุณงานนี้นะคะดีไซเนอร์ที่มาร่วมออกแบบด้วยกันก็มีดิฉันนะคะแล้วมีน้องแหวนแหวนมีครูปานมีคุณชอนโพเอมแล้วก็น้องวินนี่และน้องฮีโร่นะคะซึ่งบอกเลยนะคะนี่คือขั้นตอนในการออกแบบก่อนที่จะมาเป็นลายผ้านะคะดิฉันก็นั่งทำที่บ้านนะคะคุณนี่ค่ะดิฉันก็ทำออกมาเป็นแบบว่าเป็นสีที่ให้มันแบบว่ามีสีสดสามสีนะคะคือสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีส้มนะจ๊ะอันนี้เป็นการซ้อมแบบจ้ะคืออันนี้คือการซ้อมนางแบบในการ present ชุดของเรานะจ๊ะอ่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มละค่ะที่เราจะต้องมาเริ่มแต่งตัวให้นางแบบนะคะวันนี้นางแบบของเราก็แบบว่ามาในแนวสาย street แต่กำลังแบบว่าดูว่าเราจะทำรองเท้าเป็นยังไงอันนี้นะคะอ่ะดูซิว่ารองเท้าจะใส่ยังไงคะพูดผิดค่ะ <laughs> เธอแต่นี่ค่ะเธออ่ะเบื้องหลังนะคะก็บอกเลยนะคะวันนี้มีพี่โอ๊ตค่ะพี่โอ๊ตก็มาเป็นแบบว่าสไตลิสต์ให้ด้วยนะคะกับดิฉันร่วมกันนะคะเราก็ทำกันอ่ะในที่สุดก็ได้รองเท้าคู่นี้มาค่ะคุณค่ะกางเกงก็เป็น cargo pants นะคะคุณเป็นผ้าฝ้ายนะคะซึ่งเป็นผ้าฝ้ายทอจากฝีมือของพี่ๆนะคะที่แบบว่าในชุมชนนะคะคุณแล้วก็เสื้อเราก็ทำเป็นเสื้อคลุมนะคะทำให้ดูเป็น street มากขึ้นนะคะนี่คือแบบว่าเก็บ finish นะ finishing แล้วนะคะก่อนที่จะออกไปเดินโชว์นะจ๊ะเธอเราก็อยากทำให้ดูเป็น street อะเธอเป็น street แล้วก็จะได้เดินใส่ได้ง่ายจริงในแบบว่าในชีวิตประจำวันทั้งกลางวันกลางคืนเนาะเธอเนาะอะไปเมืองนอกก็ยังใส่ได้จ้ะและนี่คือโฉมหน้าของดีไซเนอร์ที่เราพูดถึงนะคะเธอนี่คือผลงานของดีไซเนอร์ของแต่ละท่านนะคะคุณก็สวยงามนะคะคุณบอกเลยนะคะว่างานนี้นะคะฝ้ายทอใจนะคะคุณเขาจะมีงานนะคะตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมค่ะแต่วันนี้เป็นงาน Press Conference นะคะคุณนี่คือชุดที่ดิฉันออกแบบให้กับน้องเตยใส่นะคะคุณดูสิอ่ะสวยงามอ่ะชุดของดีไซเนอร์ต่างๆนะคะก็มาเลยแต่จัดเต็มคือบอกเลยนะคะวันนี้อ่ะดูสินี่เด็กๆเดี๋ยวนี้เก่งมากเลยน้องวินนี่กับน้องฮีโร่เก่งมากคุณค่ะบอกเลยค่ะชุดสวยมากคุณนี่ชุดน้องชอนก็สวยนะคะชุดน้องแหวนก็สวยนะคะแล้วดูของครูปานก็สวยเธอหลังจากนั้นเราก็มานั่งสัมภาษณ์กันว่า inspiration ของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะคุณดูสิคะมี sound effect ด้วยค่ะ <laughs> คุณงานแถลงข่าวงานนี้ก็แบบว่าคนเขามาเยอะพอสมควรนะคะก็มาพูดถึง inspiration นะคะและนี่ค่ะก็หลังจากนั้นเราก็มาสัมภาษณ์ค่ะคุณก็สัมภาษณ์ถึงรายการนะคะว่าเราคิดอะไรอยู่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอย่าลืมนะคะงานฝ้ายทอใจนะคะเธอแล้วเจอกันนะจ๊ะเธอบ๊ายบาย